ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ในช่วงเวลาที่เจียงวู่เฉิงอาศัยอยู่ในสุสานดาบแห่งดินแดนบรรพบุรุษภายในราชวงศ์เทียนซ่งตกอยู่ในสภาพสับสนวุ่นวาย ฝนโลหิตและลมสังหารเต็มไปทั่วสถานที่ ความโกรธของวังมังกรนั้นน่าสะพรึงกลัวและการแก้แค้นของวังมังนั้นรวดเร็วและรุนแรงอย่างมาก หอคอยขนนกโลหิตได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงจากการโจมตีของวังมังกรในเวลาเพียงสองเดือน ฐานลับที่ซ่อนอยู่หลายแห่งถูกรื้อและผู้คนจำนวนมากถูกสังหารโดยผู้เชี่ยวชาญจากวังมังกร ในเวลาเดียวกันกองกำลังที่ซ่อนเร้นและทรงพลังอื่นๆก็โจมตีหอคอยขนนกโลหิตอย่างบ้าคลั่งสองเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าอนาถที่สุดของประวัติศาสตร์ของหอคอยขนนกโลหิต นักฆ่าจากหอคอยขนนกโลหิตพยายามอย่างยิ่งที่หลบซ่อนและไม่ทำภารกิจใดๆขนนกโลหิตกำลังทรุดโทรมหนึ่งในสามขุมกำลังที่ยิ่งใหญ่ของราชวงศ์เทียนซ่งกำลังจะพังทลาย อย่างไรก็ตามทุกคนคิดว่าหอคอยขนนกโลหิตจะจางหายไปเหมือนควันและกลายเป็นประวัติศาสตร์ ทันใดนั้นผู้คนที่ทำการโจมตีหอคอยขนนกโลหิตได้เงียบหายไปในวันเดียว ใช่พวกเขาทั้งหมดหยุดลงด้วยเหตุผลที่ไม่มีใครรู้วังมังกรหยุดโจมตีกองกำลังที่ซ่อนเร้นอันทรงพลังก็หยุดลงเช่นกัน และกองกำลังอีกสองสามแห่งที่ต้องการใช้ประโยชน์จากความโกลาหลนี้พวกเขาใช้ช่วงเวลาเหล่านี้เพื่อแก้แค้นกองกำลังที่แข็งแกร่งอย่างหอคอยขนนกโลหิต และพวกเขาก็หยุดลงเช่นกันพวกเขาทั้งหมดหยุดลงแทบจะวันเดียวกันและไม่นานหลังจากนั้นหอคอยขนนกโลหิตก็ได้รวบรวมความแข็งแกร่งคืนมา ช่างน่าตกตะลึง ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว มันเร็วจนทำให้กองกำลังและผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆในราชวงศ์เทียนซ่งตื่นตกใจ การหยุดชะงักอย่างฉับพลันของการล้างแค้นต่อหอคอยขนนกโลหิตทำให้ทุกคนงงงัน ภายในวังมังกร เหล่าผู้เชี่ยวชาญชั้นยอดหลายคนทยอยกลับมา เจ้าวังทั้งสองและเหล่าปรมาจารย์ยืนอยู่ที่แห่งนั้น เจ้าวังขาวดื่มสุราในมือของนางอยู่คนเดียว บัดซบข้าไม่ยอมรับ หลังจากดื่มสุราไปเจ้าวังขาวก็เปล่งเสียงดังในขณะที่เจ้าวังดำและปรมาจารย์คนอื่นๆยังคงนิ่งเงียบ เห็นได้ชัดว่ามันจะใช้เวลาไม่นานในการทำลายหอคอยขนนกโลหิต ทำไมคนคนนั้นถึงสั่งให้เราหยุดการโจมตีในตอนนี้ เขากำลังคิดอะไรอยู่ เจ้าวังขาวยังคงบ่น หยุดถ้าควรหยุดบ่นตั้งแต่หัวหน้าสั่งให้หยุดเขาต้องมีเหตุผลของเขาเราเพียงต้องฟันมันเท่านั้น เจ้าวังดำกล่าวพร้อมถอนหายใจ เชื่อฟัง เจ้าวังขาวรู้สึกรับไม่ได้ แต่นางก็ทำอะไรไม่ได้ หัวหน้าที่พวกนางพูดถึงคือเจ้าแห่งวังมังกรทองแม้ว่าวังมังกรจะเป็นแกนหลักของวังมังกรทองแต่วังมังกรก็ยังด้อยกว่าและเจ้าวังมังกรทองคือราชาแห่งราชวงศ์เทียนซ่งราชาทรงสั่งด้วยตัวพระองค์เองดังนั้นผู้เชี่ยวชาญในวังมังกรจึงไม่กล้าที่จะไม่เชื่อฟังข้างๆโต๊ะหินในคฤหาสน์หวางหยวนถือจดหมายไว้ในมือและอ่านมันด้วยสายที่เย็นชายิ่งเขาอ่านมากเท่าไหร่การแสดงออกของเขาก็ยิ่งแข็งกร้าวหลังจากอ่านเสร็จหวางหยวนก็โกรธเป็นอย่างมากเขากระแทกจดหมายลงบนโต๊ะด้วยความโมโหไอ้พวกหอคอยขนนกโลหิตมันไม่ถูกทำลายความโกรธของหวางหยวนรุมเร้าไปทั่วร่างกายของเขาถัดจากเขาไปปรากฏร่างของตันจิ้วยืนอยู่ในเสื้อคลุมสีม่วงด้วยความเคารพนายน้อยท่านเจ้านิกายคงมีความคิดของเขาอย่างแน่นอนเขาถึงขอให้ท่านหยุดโจมตีหอคอยขอกนกโลหิตดังนั้นก่อนตันจิ๋วจะกล่าวจบเขาก็สังเกตเห็นความเย็นชาจากหวางหยวนตันจิ้วรู้สึกราวกับหัวใจของเขากระตุกและเขาก็หยุดพูดในทันทีหวางหยวนยังคงนิ่งเงียบเขาหายใจเข้าลึกๆและลดเสียงของเขาและพูดว่าตั้งแต่พ่อของข้าออกคำสั่งนี้ข้าต้องทำตามคำพูดของเขาและหยุดไล่ล่าหอคอยขนนกโลหิตแต่หลินหยุนคนที่ทำร้ายน้องชายช้าและบังคับให้เขากระโดดลงไปในเหวเขาต้องตายตราบใดที่ท่านไม่ได้มุ่งเป้าไปที่หอคอยขนนกโลหิตนักฆ่าหน้ากากม่วงคนเดียวก็ไม่น่ามีปัญหาตันจิ้วบยักหน้าเอาละเรามาจัดการกับหลินหยุนกันมันจะดีมากถ้าเจ้าจับเขาได้หวางหยวนกล่าวด้วยเสียงที่เย็นชาได้ตันจิ้วบยักหน้าและออกไปทันทีน้องสามหวางหยวนยืนอยู่ในคฤหาสน์เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าและตะโกนว่าเจ้ามั่นใจได้พี่ใหญ่คนนี้จะล้างแค้นให้เจ้าในเวลาเดียวกันที่ห้องลับแห่งหนึ่งไหลร่างในชุดคลุมสีเลือดยืนอยู่ต่อหน้าซูรูอย่างเคารพอาจารย์สั่งให้ข้าหยุดโจมตีหอคอยขนนกโลหิตจริงหรือใบหน้าของซูรูเต็มไปด้วยความเย็นชาและนางก็รู้สึกงุนงง ทำไมหอคอยขนนกโลหิตที่อ่อนด้อยถึงทำให้อาจารย์ของข้าสั่งยกเลิก ตั้งแต่อาจารย์สั่งมาข้าจะปล่อยเรื่องนี้ไป ซูรูถอนหายใจแต่ร่องรอยของความโศกเศร้ายังปรากฏอยู่ในดวงตาของนาง พี่สามช่างน่าสงสาร ในไม่ช้าราชวงศ์เทียนซ่งก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง เมื่อเวลาผ่านไป เจียงวู่เฉิงก็ค่อยๆจางหายไปจากความทรงจำของกองกำลังและผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดในสุสานดาบดินแดนบรรพบุรุษเป็นเวลาหนึ่งปีสามเดือนตั้งแต่ที่เจียงวู่เฉิงมาที่สุสานดาบในช่วงเวลานั้นเขาหมกมุ่นอยู่กับการทำความเข้าใจรอยดาบเหล่านี้ เขาพยายามที่จะเข้าใจความลับของมัน ในขณะเดียวกันองครักษ์ดาบสิบห้าตนก็ปรากฏตัวขึ้น มันปรากฏตัวขึ้นเดือนละตนในบรรดาองครักษ์สิบห้าตนตัวแรกนั้นค่อนข้างจะอ่อนแอและตามมาด้วยตัวที่สองมันเริ่มจะแข็งแกร่งขึ้นทุกตัวจะค่อยๆแข็งแกร่งกว่าตัวก่อนหน้าเสมอโชคดีที่ความเข้าใจของเจียงวู่เฉิงในแก่นแท้แห่งดาบนั้นเพิ่มมากขึ้นดังนั้นเขาจึงสามารถเอาชนะองครักษ์สุสานดาบทั้งหมดได้อย่างต่อเนื่อง หากเขาล้มเหลวในการต่อสู้เขาจะถูกฆ่าโดยองครักษ์สุสานที่ปรากฏขึ้นในเดือนนั้น ปัจจุบันในพื้นที่โล่งกว้างของสุสานดาบเจียงวู่เฉิงกำลังฝึกดาบพร้อมกับปิดตาของเขา ริ้วเงาของดาบปรากฏออกมาอย่างไม่หยุดหย่อน ลมที่ไม่มีรูปแบบและไม่มีที่สิ้นสุด ไฟที่รวดเร็วและโกรธเกรี้ยวลมโหมกระหน่ำไฟและไฟโหมกระหน่ำด้วยลม แก่นแท้แห่งลม แก่นแท้แห่งไฟเจียงวู่เฉิงพึมพำการเคลื่อนไหวของเขานั้นเร็วขึ้นและเร็วยิ่งขึ้น ทันใดนั้นดาบก็พุ่งพรวดออกแทงทะลุช่องว่างและระเบิดทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า ใบดาบแทงออกมาและมีเปลวไฟกระจายออกมาราวกับพายุแก่นแท้แห่งลมและไฟแก่นแท้แห่งดาบทั้งสองที่แตกต่างผสานกันได้ในกระบวนท่านี้ ในขณะเดียวกันดวงตาของเจียงวู่เฉิงก็เปิดออก สายตาของเขาฉายแสงที่ไม่เคยมีมาก่อน แก่นแท้แห่งลมและไฟได้ถูกผสานเข้าด้วยกันข้าทำได้แล้ว ในขณะนี้เมื่อเจียงวู่เฉิงได้รวมส่วนประกอบสำคัญระหว่างแก่นแท้แห่งไฟและลมเข้าด้วยกันชายที่ดูแข็งแกร่งที่ดูอยู่เงียบๆก็ยิ้มขึ้นทันที เขาใช้เวลาเพียงหนึ่งปีกับอีกสามเดือนในการผสานแก่นแท้แห่งดาบทั้งสอง เขาแค่โชคดี สตรีที่งดงามกล่าวอย่างเย็นชาหลังจากผสานเข้าด้วยกันทำให้กระบวนท่าของเจียงวู่เฉิงน่ากลัวมากยิ่งกว่าเดิม เนื่องจากความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้น การต่อสู้ระหว่างเขากับองครักษ์สุสานจึงง่ายขึ้น ฤดูหนาวกลับมาอีกครั้งโลกภายนอกนั้นเต็มไปด้วยเกล็ดหิมะ แต่ในดินแดนบรรพบุรุษที่ตั้งอยู่ในหุบเหวลึกยังคงมืดมิด เป็นเวลาถึงสองปีที่เจียงวู่เฉิงอยู่ภายในสุสานดาบเป็นเวลาสองปีแล้วควรจะปล่อยเด็กนั่นไปได้แล้ว สตรีที่งดงามพูดขึ้นมา นอกจากนั้น ให้ทักษะดาบนี้แก่เขา นี่คือ เพลงดาบเสียสละ ชายที่แข็งแกร่งมีการแสดงออกที่งงงวย ในช่วงสองปีที่ผ่านมา ข้าได้เพิ่มความยากลำบากขององครักษ์สุสานอยู่ตลอดเวลา มันเป็นการกระทำที่โหดเหี้ยมดังนั้นข้าจึงมอบเพลงดาบนี้เป็นการชดเชยแก่เขา หลังจากจบคำพูดนางก็หันกลับไปและหายไปในความว่างเปล่าชายที่แข็งแกร่งยิ้มและร่อนลงไปทันที ที่ด้านล่างเจียงวู่เฉิงเพิ่งจะเอาชนะองครักษ์สุสานตัวที่ยี่สิบสี่นับตั้งแต่เขาเข้าสู่สุสานดาบไม่พอแม้ว่าจะเป็นแก่นแท้แห่งปฐพีหรือแก่นแท้แห่งน้ำก็ไม่ยังไม่พอ เจียงวู่เฉิงขมวดคิ้ว เก้าเดือนที่แล้วเขาได้ผสานแก่นแท้แห่งลมและไฟเข้าด้วยกัน หลังจากผสานพวกมันเข้าด้วยกันเขาต้องการผสานแก่นแท้ชนิดที่สามเข้าไปด้วย อย่างไรก็ตามการผสานกันของแก่นแท้ทั้งสามชนิดยากกว่าสองชนิด หลังจากเก้าเดือนแห่งการพยายามอย่างหนักแก่นแท้แห่งปฐพีและน้ำก็เกือบที่จะผสานเข้ากับแก่นแท้แห่งไฟและลมได้ แต่เขายังทำไม่สำเร็จเป็นเวลาสองปีแล้ว เจียงวู่เฉิงถอนหายใจอย่างเงียบๆเขามองดูรอยดาบมากมายรอบตัวเขาในสองปีนี้เขาได้ศึกษารอยดาบมากมาย แต่มันก็เป็นเพียงส่วนเล็กๆของทั้งหมดในสุสานดาบ เขายังไม่สามารถเข้าใจถึงรอยดาบที่ยอดเยี่ยมที่สุดได้ นั่นคือรอยดาบบนแผ่นศิลาถึงตอนนี้สุสานดาบยังเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยโอกาสที่ไม่มีที่สิ้นสุด อย่างไรก็ตามเมื่อเขามาที่สุสานดาบเขาได้ยินการสนทนาว่าเขาจะอยู่ในสุสานได้เพียงแค่สองปีเท่านั้น ตอนนี้สองปีผ่านไปแล้วถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเขาควรที่จะต้องออกไปแน่นอนว่าเมื่อมีความคิดที่จะออกไปเกิดขึ้น เขามองเห็นชายที่ดูแข็งแกร่งปรากฏตัวอยู่หน้าเขา เจียงวู่เฉิงมีความรู้สึกแปลกๆเมื่อเขาจ้องมองไปที่ชายคนนี้เขามีความรู้สึกหวาดกลัวจนสั่นไปถึงขั้วหัวใจขณะที่มองชายคนดังกล่าว ถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะยืนอยู่ที่นี่เหมือนคนปกติไม่ได้ปล่อยพลังออกมาแค่อย่างใด สิ่งสำคัญที่สุดคือเขาไม่รู้สึกถึงการมีชีวิตจากชายที่แข็งแกร่งผู้นี้ เขาไม่ได้เป็นแค่หุ่นกระบอกสองปีผ่านไปแล้วตามข้ามา การแสดงออกของชายตรงหน้านั้นเย็นชา เจียงวู่เฉิงพยักหน้าแม้ว่าเขาจะรู้สึกทึ่งกับสุสานดาบ แต่เขาก็ต้องจากไป ครับข้ามีบางคำถามเกี่ยวกับดินแดนบรรพบุรุษระหว่างทางเจียงวู่เฉิงอยากจะถามอะไรสักอย่าง ท้ายที่สุดเขาเต็มไปด้วยความสับสนและคำถามมากมาย แต่เขาก็ถูกตำหนิโดยชายที่แข็งแกร่งเมื่อเขาอ้าปากหุบปากจากความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเจ้า เจ้าไม่มีคุณสมบัติที่จะถามอะไรเกี่ยวกับดินแดนบรรพบุรุษ เจ้าต้องผ่านบททดสอบหลังจากทะลวงเข้าสู่ขั้นระเบิดหยินหยางถ้าเจ้าอยากจะรู้ เจียงวู่เฉิงตกใจและไม่กล้าที่จะถามอีกที่นี่ ไม่นานหลังจากนั้นชายคนดังกล่าวและเจียงวู่เฉิงก็มาถึงพื้นที่ว่างเปล่า มีรอยแตกลึกลับมากมายบนพื้นผิดของพื้นที่ว่างเปล่านี้ เมื่อชายคนดังกล่าวใส่อัญมณีลงไปในรอยแตกลึกลับ รอยแตกก็ระเบิดออกมาทันทีมันเต็มไปด้วยแสงมากมายพื้นที่ด้านหน้าของเจียงวู่เฉิงเป็นรอยแตกขนาดใหญ่ที่รองรับคนเข้าไปได้ นี่มันอะไร เจียงวู่เฉิงจ้องไปที่รอยแตกด้วยความตกใจ เขาเห็นรอยแยกขนาดใหญ่มากมายบนพื้น และด้วยความความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาหากเขาโจมตีด้วยดาบของเขาเขาสามารถทิ้งรอยร้าวลงบนพื้นได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตามรอยแยกข้างหน้าเขาไม่ได้อยู่บนพื้น แต่กลับอยู่บนอากาศ มันเป็นรอยแยกมิติที่เอาไว้เชื่อมไปที่อื่น ชายผู้แข็งแกร่งกล่าว รอยแยกมิติ เชื่อมไปที่อื่น เจียงวู่เฉิงอดไม่ได้ที่จะถาม เจ้าจะรู้เองเมื่อไปถึง ชายดังกล่าวไม่ตอบโดยตรง เมื่อเจ้ามาถึงดินแดนบรรพบุรุษ เราไม่สามารถปล่อยให้เจ้ากลับไปมือเปล่า ตอนนี้ทักษะดาบนี้เป็นของเจ้า แม้ว่ามันจะเป็นของเจ้าถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงครึ่งแรกของเล่ม แต่มันจะมีประโยชน์อย่างมากจากนั้นชายที่แข็งแกร่งก็ให้เพลงดาบแก่เจียงวู่เฉิง เจียงวู่เฉิงรับมาและพูดว่า เพลงดาบเสียสละ ใช่ตอนนี้เจ้าต้องไปได้แล้ว หลังจากพูดจบเขาก็คว้าคอเสื้อแล้วโยนเจียงวู่เฉิงลงไปในรอยแยกโดยไม่มีการต่อต้านและหายไป ภายในถ้ำที่มืดมิดถ้ำนั้นค่อนข้างเก่าไม่มีใครเข้ามาเป็นเวลานานดังนั้นกำแพงจึงถูกปกคลุมไปด้วยตะไคร่บนพื้นว่างเปล่าที่กลางถ้ำปรากฏรอยร้าวจำนวนมากที่เปล่งแสงประกาย ช่องว่างที่อยู่เหนือรอยแตกนั้นแยกออกจากกันและปรากฏเงาร่างหนึ่งออกมาจากรอยแยก จากนั้นร่างนั้นก็พุ่งออกมาร่างกายของเจียงวู่เฉิงกระแทกเข้ากับกำแพงหินทำให้กำแพงสั่นสะเทือนและมีเศษหินตกลงมา เจ็บจริงๆ เจียงวู่เฉิงส่งเสียงครวญครางเพราะความเจ็บปวด หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ลุกขึ้นมาและมองไปรอบๆถ้ำ เจียงวู่เฉิงมองดูสภาพแวดล้อม นี่คือที่ไหน ข้ายังอยู่ในเทือกเขาไร้ขอบเขตหรือไม่เจียงวู่เฉิงรีบเดินไปตามทางออก ทางออกของถ้ำแห่งนี้ถูกกั้นไว้ด้วยกองหิน เมื่อเห็นอย่างนั้นเจียงวู่เฉิงกวัดแกว่งดาบของเขาและตัดหินเหล่านั้นออกและก้าวออกไปจากถ้ำ นี่คือ เมื่อเจียงวู่เฉิงเดินออกจากถ้ำและเห็นป่าดึกดำบรรพ์ที่มีชีวิตชีวาถูกปกคลุมด้วยหมอกสีดำ หน้าตาของเขาก็แปลกประหลาด ป่าแห่งความมืด มันน่าจะเป็นป่าแห่งความมืด สามปีที่แล้วเขาถูกไล่ล่าโดยหอคอยขนนกโลหิตเป็นครั้งแรก เมื่อเขาหนีออกจากตำหนักขุนพลดาบเพื่อที่จะหนีหอคอยขนนกโลหิตเขาและซื่อหม่าปู้ตัดสินใจที่จะเดินทางผ่านป่าแห่งความมืดเขามีความคุ้นเคยกับที่แห่งนี้เพราะเขาอยู่ที่นี่ถึงสี่เดือน แต่สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจคือปลายทางของมิติคืออีกด้านของป่าแห่งความมืด ป่าแห่งความมืดอยู่ติดกับแคว้นเทียนหยานและอยู่ติดกับเมืองปาชุย
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ